ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับเรามาถึงยุคนะครับคันเร่งไฟฟ้าที่เรียกว่าสมาร์ทคันเร่งไฟฟ้าเอารวมกันอย่างนี้เลยนะครับมาถึงยุคที่เราใช้คันเร่งไฟฟ้าปรับจูนจากมือถือปรับจูนได้แบบทันทีทันควัน ชอบตรงนี้ครับก็ติดตรงนี้เลยเอาสายหยอดตัวนี้อย่าเพิ่งเสียบนะครับเสียบแล้วออกยากผมเสียบแล้วต้องใช้ฝีมือนิดหน่อยในการเอาออกเดี๋ยวพินมันจะเสียนะครับ ประมาณนั้นเสร็จแล้วก็เสียบเข้ากล่องบลูทูธนะครับรีโมทเข้ากล่องบลูทูธแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ 1 2 กดค้างไว้ ให้มันกระพริบ สวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับพบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE เรามาถึงยุคที่สามารถปรับจูน กล่องคันเร่งไฟฟ้าหรืออัตราเร่งตามใจฉันง่ายๆโดยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดเข้าสู่ยุคสมาร์ท กล่องคันเร่งไฟฟ้าที่แท้ทรูครับท่านผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับกล่องคันเร่งไฟฟ้ากันก่อนนะครับมันคืออะไรเนาะถ้าพูดถึงยุคนี้แล้วเนี่ยน้อยคนที่จะไม่รู้จักแล้วละส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนรู้จักปรับแต่งรถสักเล็กน้อยนะครับไอ้ขาซิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเข้าไปถึง remap กล่องพ่วงกันแล้วนะครับแต่สำหรับเราชาว CHANGOK TOUR ONLINE นะครับชอบขับรถเที่ยวชอบขับรถเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งสำหรับคนที่กลัวการแก้ไขรถยนต์กลัวการปรับแต่งมากๆกล่องคันเร่งไฟฟ้าจึงเป็นอุปกรณ์เสริมเข้าไปในรถยนต์ที่ง่ายที่สุดเพื่อนำมา ประกอบการใช้งานครับ ครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่ท่านจะเลือกใช้เข้ามาท่านต้องรู้และทำความเข้าใจกับมันก่อนนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้รถท่านแรงขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับแรง ม้าปกติมันอยู่สมมุติไอ้คันส้มเนี่ย181ม้ามันก็อยู่181ม้าใส่กล่องคันเร่งเข้าไปมันก็ไม่ได้เพิ่มมา 300-400 ม้าหรือ torque อยู่ที่450หรือ350มันก็ไม่ได้กระโดดขึ้นไปเป็น torque เป็นพันๆนะครับเราต้องเข้าใจในส่วนนี้กล่องคันเร่งไฟฟ้ามันทำหน้าที่อะไรครับกล่องคันเร่งไฟฟ้ามันทำหน้าที่บริหารจัดการกำลังไม่ว่าจะเป็นแรงบิดหรือ torque หรือแรงม้าที่ตอบสนองท่านเนี่ยนะครับที่มีอยู่ในตัวรถนั่นแหละรถท่านมีเท่าไหร่มันก็มีเท่านั้นณช่วงนั้นท่านดูแลรถท่านยังไงท่านซื้อรถหรือเลือกใช้รถรู้รถยังไงนะครับมันก็บริหารจัดการอย่างนั้น กล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงครับมันทำหน้าที่ในการกระชับพื้นที่หรือเรียงกราฟใหม่นะครับด้วยข้อจำกัดของโรงงานนะอาจจะเป็นเรื่องการตลาดอาจจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นเรื่องของโรงงานอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพอะไรต่างๆเนาะ สิ่งที่จะมาทดแทนมาตอบสนอง ต่อการใช้งานตอบโจทย์หรือบางคนบอกตอบตัณหาก็แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกเอานะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้ามันทำหน้าที่ในการบริหารจัดการหรือ management คันเร่งไฟฟ้านะครับทั้งแรงม้าแรงบิดที่อยู่ในรถนะครับแรงม้าที่ตอบสนองแรงบิดที่จะฉุดกระชากลากจูงลากถูอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันทำหน้าที่ในการบริหารความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับสำหรับคนจะบอกว่ามันเป็นกล่องหลอกฝัน กล่องหลอกลวงกล่องอะไรต่างๆอันนั้น มันก็แล้วแต่เพราะบางคนไปเข้าใจว่ารถตัวเองโอ้ได้แรงม้ามากขึ้นได้ torque มากขึ้นได้แรงบิดมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นกล่องขายฝันมันไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนั้นแต่มันทำหน้าที่ในการบริหารจัดการแรงม้าแรงบิดที่มีอยู่ในตัวรถเพื่อตอบสนองคนใช้งานเพราะการใช้งานของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันรถเขาออกมาแบบกลางๆแบบ standard แบบอย่างง่ายๆเพื่อให้ทุกท่าน เลือกใช้หรือเอาไปปรับใช้มันก็มีอยู่2อย่างครับ1ปรับให้เข้ากับรถ2ก็คือปรับรถให้เข้ากับคนหรือบางคนเลือกตัวเลือกที่3ก็คือ win-win ปรับมันทั้งคู่เลยก็คือกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะ นำมาใช้หรือนำมา win-win ในข้อที่3ครับ
40 กิโล 3 ชั่วโมง เออ
คราวนี้แอดมินจะมาแนะนำทุกท่านนะครับสิ่งที่สำคัญที่ท่านจะต้องเลือกในการที่จะเลือกใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าคือ1ก็คือ การใช้งานมันปกติและมันตอบสนองตอบโจทย์เรานะครับ จ่ายไปมันต้องมีดีกว่าที่เราไม่จ่ายนะครับอันนี้คือข้อที่1ครับ อันที่2นะครับสิ่งที่จะชนะขาดกันหรือสิ่งประเด็นสำคัญที่ท่านจะต้องเลือกกล่องคันเร่งไฟฟ้าสักใบนะครับก็คือปัญหาในการใช้งานระหว่างการใช้มันทิ้งเราไว้กลางดอยไหมสมมติว่าระหว่างเร่งไปฟืดช่วยแต่แรงต้นกลางปลายไม่บริหารจัดการไม่ดึงกราฟกลับเข้ามา เดิมทีนะครับถ้ารถ standard เนี่ยกว่าคันเร่งมันจะมาเนี่ยท่านกดคันเร่งเกือบมิดแล้ว torque ค่อยๆขึ้นนะครับแต่การบริหารจัดการของกล่องคันเร่งไฟฟ้ามันจะขยับกราฟเข้ามาให้รอเราไว้ใช้งานเลย torque จ่อ torque จ่อนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าแรงขึ้นคนบางคนก็เลยแบบเกิดการขายฝันว่าเอ้ยรถตัวเองแรงขึ้นอะไรขึ้นจริงๆไม่ใช่นะครับภายใต้แรงม้าแรงบิดเดิมนั่นเองเป็นการปรับรถที่ น้อยที่สุดในการปรับจูนรถนะครับ มันก็เลยเหมาะสำหรับทั้งสายซิ่งและสาย standard เรามาดูตามข้อ 2 นะครับ มันเกิดเอฟเฟกอะไรไหม เกิดปัญหาอะไรไหม เกิดการระหว่างใส่เกียร์ D จอดอยู่กลางไฟแดง มันเกิดการกระเด้า เกิดนู่นนี่นั่นไหม เกิดการกระชากไหม กระตุกไหมนะครับ การต่อส่งต่อคันเร่ง มันจะต้อง smooth และสมดุล อันนี้เป็นความฉลาดของคนออกแบบกราฟ ออกแบบคันเร่ง นั่นเองครับ เช่นต้นกลางปลาย ถ้ามันดูตั้งแต่ต้นจนจบก็ถือว่าใช้ได้ 3 การใช้งานนะครับจะต้องง่ายสะดวกนะครับ บางคนรวมไปถึง smart ด้วยก็คือคล่องแคล่วนะออนไลน์นะครับ ปรับจูนได้มีอัปเดตตลอด อันนี้ก็อยู่ที่ท่านเลือกใช้นะครับ ก็ขอให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ท่านจะเลือกไว้ใช้งานครับ อันที่ 4 ครับ ความคุ้มค่านะ บางท่าน ก็จะเน้นที่ ความสวยงาม จ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายบางท่านก็เน้นที่ความแรง บางท่านก็เน้นที่ราคานะครับ Risk and Benefit ครับ มี คุณค่าของเงินแต่ละคนที่จ่ายไปกับสิ่งที่ได้ทุกคนเนี่ยให้ค่าให้คุณไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าท่านจ่ายไปแล้วเลือกอะไรครับ โดยความคุ้มค่านะครับ มันอาจจะมีทั้งราคานะครับ มันอาจจะมีทั้งสวิตที่เป็นติดแพ็กเกจมาก็แล้วแต่เลือกนะครับ ซึ่ง ความคุ้มค่าบางคนก็เน้นที่จะจ่ายแพงอย่างรุ่นก่อนๆที่แอดมินเคยใช้เคยรีวิวนะครับ ก็จะมีราคาขึ้นอีกมา step หนึ่งแต่มันก็จะรองรับ support ในการจูนต่อไปในอนาคต เช่น ในอนาคตท่านอาจจะไปใส่กล่องพ่วง หรือในอนาคตท่านจะอาจจะไป remap ซึ่งมันก็รองรับเพราะว่า เขาเรียก processor หรือตัวที่ใช้ในการคำนวณมันถึงนะครับ เราก็ต้องเลือกดูด้วยว่าสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราใช้ต่างๆเนี่ยมันครอบคลุมไหมนะถ้ามันครอบคลุมหรือมันเผื่อในอนาคตด้วย นั่นก็อีกเป็นหนึ่งในการตัดสินใจ แต่สำหรับทั้งมวลนะครับ ถ้าบางคนไม่สนใจเลยขอแค่มีคันเร่งไฟฟ้า อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ เลือกทั้งทีนะเจ็บครั้งเดียวให้มันจบก็ เลือกเอาแล้วกันเนาะ ครับผมแอดมินได้กล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวหนึ่งมาทดสอบนะครับเขาเรียกว่า EVO EXTREME นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น กล่องคันเร่งไฟฟ้าที่ ตอบโจทย์ในการใช้งานยุคนี้นะครับตั้งแต่เดิมถ้าท่านได้เคยดูผมรีวิวก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการรีวิวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะตอบโจทย์ในกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นEVO EXTREME นะครับ ก็จะมีบลูทูธ 5.0 นะครับในการใช้งานและที่สำคัญมันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดทั้ง Android และก็ iOS นะครับมาใช้งานแล้วก็สามารถสั่งการนะครับผ่านมือถือได้ EVO EXTREME ครับ นะ EVO นะครับ ก็ถ้าท่านสนใจอะไรยังไงก็ไปดูที่เพจของเขาเองนะครับแอดมินไม่ได้ขายนะครับ เราเอามาลองดูแล้วก็กระทืบจนหนำใจ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังหลังจากที่ได้ทดสอบได้ลองแล้วมันเป็นยังไงครับไอ้ตัวนี้มันก็จะมีอยู่ 2 กล่องนะครับ กล่องหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับรีโมท เซต นะครับผ่านรีโมทกับอีกตัวหนึ่งก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ทั้ง App Store และ Google Play นะก็ไปเลือกเอาใช้ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ แล้วก็ตอบสนอง แล้วก็สามารถออนไลน์มีปัญหาอะไรก็คุยกับเจ้าของคุยกับอะไรเขาได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟัง แล้วมันก็จะมีอยู่ 2 กล่อง กล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องหลักอันหนึ่งก็คล้ายๆกับรีโมทนะครับ แล้วก็เอาติดในมุมต่างๆ ในรถยนต์ที่ท่านต้องการใช้นะExtreme นะ EVO EXTREME นะครับ ก็สอบถามเขาแล้วนะ ก็ใช้ได้กับรถ แทบทุกประเภท ส่วนจะมีรถอะไรบ้างท่านก็ไปติดตามไปติดต่อเขา เพราะว่า ความต่างมันจะอยู่ที่ปลั๊กนะครับ ที่เสียบที่กล่องคันเร่งไฟฟ้าที่คันเร่งไฟฟ้าในรถยุคหลังๆเนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ ท่านถอดแจ็คตรงคันเร่งไฟฟ้าออกนะครับ แล้วก็เอาตัวกล่องตัวนี้เป็นพ่วงกลางก็คือสมมุติออกจากคันเร่งของท่านนะครับ เสียบนี่ปั๊บ แล้วก็แจ็คตัวเดิมของมันนะครับ ที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าท่านก็เสียบผ่านตัวนี้ไม่ใช่ไอ้กล่องนี้นะ มันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าอันเล็กๆนะครับ ท่านก็เสียบเป็นซ็อกเก็ตอยู่นะ เดี๋ยวจะไปพาทุกท่านไปดูว่ามันเป็นยังไง ความต่างว่าโหมด AI ที่ท่านเลือกท่านจะเลือกตัวไหนนะครับ แล้วก็สามารถล็อกรอบเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ ในการที่แบบ ท่านกลัวมันจะกระโดด น็อกรอบนะครับ ก็ล็อกรอบมันได้เลยว่าจะให้มันไปสุดแค่ไหนนะครับ บางคนก็กลัว overrun นะก็ตัดได้สำหรับรถแต่งนะครับ อันนี้ก็คือล็อกโหมดอะไรต่างๆ ได้ ว่าจะล็อกยังไงไม่มีควันไม่มีควันก็เลือกเอานะครับ อันนี้ก็ wave mode อยู่ที่ท่านต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะเอามันไม่มันอะไรต่างๆ ระบบการลื่นไถลอะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมด Dynamic Mode อะไรต่างๆ ก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอาในเว็บนะครับ
นะครับ ยี่ห้อ EVO EXTREME นะครับ ก็ส่งมาให้แอดลองดู นะครับ ประมาณนั้น ก็คล้ายๆกับรุ่นอื่นๆ ก็ปรับจูนด้วย ระบบ AI เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สามารถ กดปุ่มได้ที่รีโมทสายได้เช่นเดียวกัน หน้าจอก็จะโผล่ที่นี่นะครับ จุดเด่นของมันก็คือ ตัวนี้มันสามารถปรับจูนได้ด้วยบลูทูธนะครับ ประมาณนั้นก็ สามารถยิงแอปได้ที่ด้านข้างเลยนะครับ ก็โหลดแอปมาปรับเอา ประมาณนั้นการติดเครื่องครั้งแรกรีเซ็ตอะไรครั้งแรกก็คล้ายๆกันนะครับ ประมาณนั้นกด setup เพื่อให้มันดาวน์โหลดรถคันใหม่เวลาท่านเปลี่ยนย้าย นะ มันจะแตกต่างกันแค่ที่ปลั๊กครับ ครับแน่นอนครับปลั๊กก็ฝั่งหนึ่งเข้าฝั่งหนึ่งออกก็คือเสียบคร่อมนะครับ อันเดิมก็คือคันเร่งไฟฟ้าเดิมที่อยู่ตรงยอดนะครับ เห็นไหมครับปลั๊กที่ถอดออกนั่นแหละ เดิมมันจะต้องเสียบเข้ากับคันเร่งไฟฟ้านะครับ เราก็แค่ถอดออกมาแล้วเอาตัวนี้คร่อม เหมือนกันตัวนี้ก็เข้าออกคร่อมตัวเก่านะครับ อันนี้ เขา ทาง EVO EXTREME ส่งมาให้ทดสอบนะครับ ประมาณชอบตรงนี้ครับ ก็ติดตรงนี้เลย เอาสายหยอดตัวนี้อย่าเพิ่งเสียบนะครับ เสียบแล้วออกยาก ผมเสียบแล้วต้องใช้ฝีมือนิดหน่อยในการเอาออกเดี๋ยวพินมันจะเสียนะครับ ประมาณนั้นเสร็จแล้วก็เสียบเข้ากล่องบลูทูธนะครับรีโมทเข้ากล่องบลูทูธแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ มา เขาเรียก calibrate นะแล้วคือดาวน์โหลด ข้อมูลรถลงกล่องนั่นเองครับ กดครั้งที่1ครับ ไม่เหยียบเบรกนะครับ กดครั้งที่2ครับ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ครับ1 2กดค้างไว้ เรียบร้อยนะครับแหมในวันที่ฝนพรำนะฝนตกที่หน้าต่างด้วยนะครับไอ้พลาสติกตรงนี้แกะออกได้นะ แต่ผมไม่แกะหรอกกลัวมันเก่า <laughs> นะครับครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันต่อง่ายดี คือแค่ครั้งแรกนะครับ แล้วกดปุ่มนี้ก็ เข้าโหมด Extreme Control ละง่ายดี แก้วครับ สวยด้วยแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามที่ท่านเห็นสมควร
دورة مياه مزودة بأجهزة. بعد ذلك سيقوم طاقم الطائرة بخدمة والمشروبات للمسافرين الراغبين في ذلك. تعرف على وجبات أسعارها ورغبات ولا يرجى من مراجعة في جيب المقعد أمامكم. يمكن باللغات التالية: العربية، الفرنسية والإنجليزية. وحتى تتردد بأحد أفراد. نتمنى من رحلتكم معنا.
โซนไหนก็ไม่ถอด แต่ดีหน่อยมันลื่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่เขตจอมทองอยู่ ทำถนนใหม่ ก่อนก็คงให้เลี่ยงเส้นนี้เพราะถนนมันชัน ถนนดีอย่างเดียวครับไม่มีป้ายบอกใดๆทั้ง
ครับผมเรามาสรุปให้ฟังนะครับว่าหลังจากทดลองใช้เจ้า EVO EXTREME กล่องคันเร่งไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นเข้ากับยุคสมัยเป็นคันเร่งไฟฟ้า smart ว่าง่ายๆเถอะนะครับ การใช้งานเป็นยังไงนะครับรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าผ่านมันก็เข้ายุคสมัยแล้วมันก็ติดตั้งง่ายไม่ว่าจะติดตั้งตรงผมติดตั้งไว้ตรงใกล้ๆกับปุ่ม push start นะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะติดตั้งไว้ตรงไหนก็ง่ายดีอันนี้ผมเอาไปทดสอบได้สักระยะหนึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรก็หลายๆสภาพถนนนะครับ กว่าจะได้คำตอบกว่าได้อะไรก็ใช้เวลาพอควรเพราะเจ้าของเขาก็บอกเป็นยังไงแอดมินเป็นยังไงลองแล้วเป็นยังไงนะครับก็จะมาเล่าสู่ฟังรูปร่างหน้าตาโอเคและผ่าน 2 การใช้งานเป็นยังไงนะครับการใช้งานต้นกลางปลายก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตอบสนองได้โอเค แล้วในโหมด AI มันจะมีอยู่ 3 โหมด AI ที่แบบตอบสนองแบบกระเด้งดึงๆก็มีหรือตามที่เห็นนะครับ AI ธรรมดาหรือ AI Eco มันเจ๋งอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นิ้วมือกดที่ เขาเรียกอะไรกดที่มือถือได้เลยง่ายดีนะครับหรือจะไปกดที่ปุ่มก็ได้นะแต่ปุ่มเนี่ยค่อนข้าง ยากอยู่นะครับเพราะว่ามันมีแค่2ปุ่มแล้วมันจะเป็นเมนูซ้อนๆท่านก็ไปดูคลิปของ EVO EXTREME แล้วกันเขาก็มีบรรยายให้อยู่แบบทำคลิปได้แบบเป็น แอนิเมชันน่ารักดีนะครับท่านก็ไปดูเรียนรู้ง่ายดีพูดง่ายเขามีAI ให้เล่นทั้ง3โหมดผมก็ลองเล่นทั้ง3โหมดนะครับมันก็ตอบสนองแต่ละโหมดเนี่ยก็ถือว่าลื่นนะครับลื่นไม่แบบกระโชกโฮกฮากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง booster หรืออะไรต่างๆดูมันลื่นดูคันเร่งแบบ เขาลื่นในที่นี้มันไม่ใช่ลื่นแบบอะไรแบบ ไม่มีเหตุผลนะครับคือมันต่อเนื่องได้ดีอ่ะ รู้สึกรถมีแรงมีพละกำลังนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับบางเจ้าที่ผมเคยใช้อยู่อะไรอยู่ตัวนั้นก็จะมีลักษณะเด่นของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่การใช้ตัวที่ผมเคยใช้เนี่ยมันก็จะเป็น มีมา AI มาโหมดเดียวก็คือตอบสนองได้กระชับก็คือเขาเรียกว่า torque มารอนะครับตัวนี้มันมีตั้งแต่ torque มารอหรือรอจังหวะนิดนึงหรือ smooth ไปเลย Eco ก็แล้วแต่ที่ท่านเลือกนะครับว่าท่านชอบแบบปรับที่เท้าเองหรือว่าคุมที่เครื่องได้หมดนะครับตัวนี้ก็สามารถคุมที่เครื่อง หรือตั้งแล้วคุมที่เท้าอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือคุมที่เท้าเลย ก็แล้วแต่ที่ท่านเลือกว่ายังไง เอฟเฟกหรือปัญหาที่ใช้ Error นะครับตั้งแต่ที่ใช้มาก็ยังไม่พบเครื่องเสียงเงียบยังไง ก็เงียบอย่างนั้นนะครับไม่ได้มีปฏิกิริยาไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่าห่วงหรือน่ากังวลรอบปกติรอบเดินเบาแอร์ต่อแอร์ตัดอะไรต่างๆในการใส่คันเร่งไฟฟ้าก็โอเคกดคันเร่งรอบนึงกดต่อก็พร้อมใช้งานทันทีเหมือนง่ายๆก็คือเหมือนกับเหมาะกับยุคกล่องคันเร่งไฟฟ้ายุคนี้แหละข้อเด่นของเขาที่จะทำให้เห็นว่ามันต่างกับเจ้าอื่นๆก็คือ แอปพลิเคชันที่ท่านปรับจูนได้ที่มือเลยแล้วก็สามารถที่จะ รูดแล้วก็ inbox เข้าไปถามฝ่ายเทคนิคฝ่ายอะไรต่างๆปรับจูนหรือให้เขาสอนจูนให้หรืออะไรต่างๆอยู่ที่แอปเลย ครบที่มือถือเลยเพราะทุกท่านก็พกอยู่นะครับซึ่งบลูทูธ 5.0 ก็ตอบสนองค่อนข้างเร็ว คลิกเดียวปิ๊กมันเข้าเลยแล้วก็ไม่ได้มีให้หลุดเลยนะครับก็อาจจะมีปัญหาหน่อยถ้าท่านมีมือถือเครื่องเดียวอาจจะต้องสลับต่อสลับหลุดอะไรต่างๆกับ ฟอนต์ตัวหน้ารถยนต์นะครับถ้าคนที่มีมือถือ2เครื่องก็เอามาตั้งจอไว้กดเล่นได้เลยอันนี้ก็ เป็นประโยชน์เป็น option ที่ถือว่าเข้ากับยุคเข้ากับสมัยกันเลยทีเดียวแล้วประเด็นสุดท้ายในเรื่องความคุ้มค่าราคามันก็โอเคนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ การตอบสนองกับราคาที่ท่านจ่าย Risk and Benefit บางคนก็ให้ค่ามากบางคนก็ให้ค่าน้อยก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเอาไปใช้ยังไงนะครับสำหรับท่านที่ใช้อยู่แล้วในตัวเดิมมันก็โอเคนะครับตัวนี้ก็จะโอเคก็ตามรูปแบบของการออกแบบการใช้งานของมันสำหรับผมตัวนี้คิดว่ามันเด่นยังไงเด่นตรง smart เลยตรงมือถือเลยเพราะมันติดตัวได้ตลอดเนาะน่าจะได้ไอเดียครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย